สวัสดีครับ คลิปนี้จะสอนวิธีการอัปเดต Driver การ์ดจอนะครับของ NVIDIA นะครับสำหรับที่ใครที่ใช้การ์ดจอของ NVIDIA นะครับสามารถอัปเดต Driver การ์ดจอได้นะครับ ผ่านโปรแกรม NVIDIA ก็ได้นะครับ หรือไม่จะดาวน์โหลดจากหน้าเว็บของ NVIDIA นะครับ ในที่นี้ผมจะสอนวิธีการดาวน์โหลดไฟล์สดๆ มาจากหน้าเว็บของ NVIDIA นะครับ จะได้ Driver เวอร์ชันที่ใหม่ล่าสุดนะครับจากหน้าเว็บ เบื้องต้นนะครับ เราสิ่งที่เราต้องรู้นะครับ ต้องต้องรู้ก่อนว่าการ์ดจอของเรานะครับ ที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นการ์ดจอรุ่นอะไรนะครับ วิธีการตรวจสอบการ์ดจอนะครับของเรารุ่นอะไรนะครับ ก็ให้คลิกขวาที่ My Computer หรือไม่ก็ This พี ซี นะครับ ถ้าเป็น Windows Windows สิบ นะครับ ก็กด Property นะครับ ตัวล่างสุดเนี่ย Property นะครับ จากนั้นให้กดตรงนี้ครับ Device Manager นะครับ จะมีในส่วนของ Driver List นะครับต่างๆที่มาให้เราสังเกตที่แถบเมนู Display Adapter นะครับ ตรงนี้นะครับจะบอกว่าการ์ดจอของเราเป็นรุ่นอะไร นี่นี่ของผมก็เป็นการ์ดจอเก่าหน่อยนะครับมันจะเป็น Nvidia GeForce สองพัน สอง สองหนึ่งศูนย์ ก็เป็นรุ่นที่เก่าแล้วแหละ แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะเป็นการ์ดจอที่ใหม่กว่านี้ อาจจะเป็น เจ็ดสามศูนย์ เก้าพัน กว่าอะไรเงี้ย เอ่อ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ก็แล้วแต่นะครับ ก็คือจะเป็นอย่างเงี้ย ก็จะเป็น GeForce นะครับ ก็ให้ดูตรงนี้ให้ดีนะครับ สมมุติว่าผมได้การ์ดจอของผมแล้วเป็นการ์ดจอ เอ่อ ตัวนี้ครับ GeForce สองหนึ่งศูนย์ ผมก็เข้าไปที่ Google ก็ได้ครับ แล้วพิมพ์คำว่า NVIDIA นะครับ นะครับ NVIDIA เนี่ย ปกตินะครับ ถ้าสมมติว่าใครจะพิมพ์ก็พิมพ์คำว่า nvidia dot com นะครับ แล้วก็หน้าดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย พิมพ์แบบนี้ไปก็ได้นะครับ เนี่ย NVIDIA แล้วก็หน้าดาวน์โหลดตรงเนี้ยจะเป็นหน้าดาวน์โหลด driver นะครับ อ่า มันต้องมี มันต้องมี index ด้วยนะครับ นี่ครับ index dot P H P เห็นไหม จะเป็นหน้าดาวน์โหลดนะครับ นะครับ จะเป็นหน้าดาวน์โหลดของ NVIDIA นะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเข้ามาแบบแบบเนี้ย มันจะเป็นภาษาไทยให้ด้วยนะครับ เนี่ย ก็กดมาจากหน้าเนี่ย search ก็คำว่า NVIDIA ก็ได้ครับ จะเป็นแบบนี้ ลักษณะก็จะคล้ายๆกัน ผิดแค่ภาษานะครับ เอ่อ รูปแบบของมันนะครับ ก็จะคือจะให้เรียกผลิตภัณฑ์ของของ NVIDIA นะครับ ว่าการ์ดจอของเราเป็นแบบไหน ส่วนใหญ่ก็จะเป็น GeForce นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครอะไรที่มัน มันไม่ใช่ GeForce ก็ให้มาดูตรงนี้ครับ เป็นซีรีส์นะครับ เนี่ย จะมีเนี่ย ปกติแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็น GeForce กันหมดนะครับ และที่สองก็คือเป็นซีรีส์นะครับ เอ่อ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ซีรีส์ใหม่ๆ ก็จะซีรีส์ใหม่ๆจะเป็นซีรีส์สิบนะครับ ที่เป็นพวก High End พวก เอ่อ การ์ดจอท็อปๆนะครับ ก็จะเป็นพวกเนี่ยซีรีส์หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ ก็หาให้ตรงซีรีส์ของตัวเองนะครับ ก็บางคนเป็นซีรีส์ซีรีส์เก้า เก้า เก้าร้อยนะครับ ก็หาดูมันก็จะมีเนี่ย ให้เราเลือกนะว่าเป็นเก้า เก้าร้อยอะไรนะครับ ในนี้ก็ให้ตรวจให้มันให้มันเหมาะกับเรา พวก เก้าพัน กว่าๆจะอยู่ที่อันนี้นะครับ ซีรีส์เก้าต่างๆนะครับ จะอยู่ที่ตรงนี้ พวก เก้าพันสาม เก้าพัน อะไรเงี้ยที่คนที่หาไม่เจอนะครับ หรือไม่เป็นซีรีส์แปด ก็คือหาตามตัวเลขนะครับ ถ้าสมมุติใครเป็นหลักสี่ตัวนะครับ จะเป็นพวกเนี้ย เป็นซีรีส์เก้าพัน กว่าอะไรประมาณนี้ ในที่นี้ของผมเมื่อกี้เป็นซีรีส์ สองพันสองร้อย ใช่ไหมครับเนี่ยผมก็จะเลือกตรงนี้เป็น สองร้อย ในนี้เขาจะบอกเลยอันไหนเป็นโน้ตบุ๊กนะครับเห็นไหมมันมีโน้ตบุ๊กมีอะไรอย่างเงี้ยเราเลือกตรงนี้ได้เลย หลังจากพอเราเลือกซีรีส์สองร้อยมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีเราเลือกอีกทีว่า สองร้อย อะไรนะครับ เมื่อกี้ของผมเป็น สองร้อยสิบ นะครับ ก็คือง่ายๆเลือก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 เอ่อเลือกการ์ดจอที่เป็นเอ่อประเภทก่อนนะครับ แล้วก็เลือกตระกูลนะครับผลิตภัณฑ์ นะครับ ก็คือเป็นระบุระบุไปเลยว่าเป็นเป็นรุ่นไหนนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นของเป็นซีรีส์ อันนี้ของผมเป็นสองหนึ่งศูนย์นะครับ ผมก็เลือกตามนี้ ระบบบริการปกติแล้วถ้าสมมุติเราค้นหานะครับ เข้ามาในหน้านี้มันจะหาระบบการของให้อัตโนมัติก็คือของผมใช้ Windows สิบ หกสิบสี่ บิตอยู่ แต่ถ้าสมมติว่าใครไม่ชัวร์แล้วให้มาดูตรงนี้นะครับ เนี่ย เหมือนกันนะครับ คลิกขวา Property นะครับ ก็มาดูตรงนี้ว่าเป็น Windows อะไรของผมเป็น Windows สิบ นะครับ สิบ Pro แล้วก็เป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเข้ามาดูแล้วตรงนี้ไม่ตรงเราก็เปลี่ยนตามของเราได้นะครับ ว่าจะเป็น Windows เจ็ด Windows อะไรเงี้ยเห็นไหมเรามีมี Windows เจ็ด Windows เอ็กซ์ พี เราก็เลือกตามนี้ ภาษาก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับ เพราะมันเป็นเอ่อมันเป็น driver เฉยๆครับ ส่วนใหญ่ก็คือมันไม่มีภาษาไทยอยู่แล้วแหละ ก็คือให้เลือกเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเมื่อเราได้ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็กดค้นหา ก็สังเกตให้ดีให้ตรงรุ่นเรานะครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่ามันมีการ์ดจอ มันมี driver มากกว่าหนึ่งเวอร์ชันมันจะมีเรียงตรงเนี้ยเรียงมาหลายๆ เป็นเรียงมาเยอะๆนะครับ แต่อันนี้มันมีแค่เวอร์ชันเดียว ก็ให้ถ้าสมมติมันมีเยอะเนี่ยก็ให้สังเกตตรงเวอร์ชันนะครับ ให้ใช้เวอร์ชันล่าสุดที่มันมีอยู่ สมมติว่าตรงนี้มันมี สามสี่สองจุดศูนย์หนึ่ง แต่ถ้ามันมี สามห้าศูนย์อะไรเงี้ย ก็เอาที่มันอยู่บนๆนะครับ มันมันจะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เมื่อได้มาแล้วก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่กดดาวน์โหลด ปกตินะครับ แล้วก็กดเนี่ยครับ ตรงเนี้ย agree and download นะครับ Driver เนี่ยของ NVIDIA จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ตั้งแต่ สามร้อย สองร้อย สองร้อย เมกขึ้นไปถึง สามร้อย เมกขึ้นไป หลังจากนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็คือหลังจากได้ดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วเราก็จะได้ตัวนี้มาเนี่ยที่เป็นตัว driver มาเนี่ยก็กดติดตั้งธรรมดากด next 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 ไปเรื่อยๆนะครับ ก็หลักๆแล้วนะครับ ก็จะมีเนี่ยเป็นวิธีที่จะค้นหา driver ที่ผมบอกนะครับ ว่าเราใช้รุ่นไหนอะไรยังไง ก็พยายามหาให้มันตรงกับเรา แต่ปกติแล้วนะครับ driver ที่เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ สมมติว่าเป็นพวกตระกูล หนึ่งศูนย์ เนี่ย เราเลือกตัวไหนก็ได้นะครับ ที่เป็นซีรีส์ หนึ่งศูนย์ เนี่ย จะเลือกเป็นตัวอะไรก็ได้นะ มันจะได้ driver ตัวเดียวกันหมดนะครับ เนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชันตัวเนี้ยจะเป็น driver ตัวเดียวหมด ซึ่งมัน support support ที่เป็นเนี่ย มันจะ support นะซีรีส์เก้าร้อยซีรีส์หกร้อยซีรีส์ห้าร้อยมันจะบอกเลยว่าจะ support ตัวไหน ถ้าสมมติว่าใครแบบขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจมาเลือกให้ตรงนะครับ ก็ลองเลือกที่มันมันรู้สึกว่ามันจะใกล้เคียงกับเรา หรือมันเป็นตัวใหม่ สมมติผมเลือกซีรีส์สิบนะครับ เนี่ยผมเลือกซีรีส์สิบ เป็น driver น่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดผมก็ค้นหานะครับ จากนั้นมาดูตรงนี้ครับว่า support product นะครับเราดูตรงนี้ได้อีกนะมันจะมีรายละเอียดอีกว่าเนี่ยมัน support ทั้งหมดกี่ driver บ้างนะก็จะมีเนี่ยตั้งแต่ตระกูลเก้า เก้าร้อยกว่านะครับ จนไปถึง เจ็ดร้อย นะครับ หกร้อย ห้าร้อย เห็นไหมครับ สี่ร้อย เห็นไหมมัน support หมดแล้วครับ ก็คือโหลดตัวเดียวเนี่ยก็จะครอบคลุมไปหมดเลยเห็นไหมแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครเป็นเอ่อตระกูลพวกซีรีส์เก้า สมมติว่าเป็นเอ่อผมลองกดซีรีส์เก้าดูนะครับ ก็จะลองดูว่ามันซีรีส์เก้า support ตัวไหนบ้างนะครับ ก็มากดที่ support ตรงนี้เหมือนเดิม เห็นไหมมันจะบอกว่ามัน support ตั้งแต่เนี่ยพวก สี่ห้าศูนย์ สามสองศูนย์เนี่ย เก้าพัน เห็นไหมไอ้พวกตระกูล เก้าพัน แล้วทั้งหลายแหล่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเนี่ยตัวนี้แหละเป็นเวอร์ชันล่าสุดของมันแล้วนะครับ เพราะบางคนบอกว่าผมทำไมผม เก้าพัน กว่านะหาไม่เจอหาไม่เจอตรงนี้นะครับ เรามากดเลือกดูตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยเนี่ยแต่ เนี่ยเลือกพวก เก้าพัน เนี่ย คือถ้าไม่ถ้าเราไม่ชัวร์นะครับ เราก็เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ก็คือสมมติว่าผมไม่ชัวร์ว่าผมอยู่ซีรีส์ไหนนะครับ ผมอาซีรีส์หนึ่งหนึ่งศูนย์ก็ได้อะ ผมก็ลองค้นหาดูนะครับ แล้วมาดูตรงเนี้ย ก็คือประเด็นคือดูตรงเนี้ย support product นะครับ แล้วดูว่ามัน support ของเรามั่งหรือเปล่า ที่เป็นตระกูลของเราเลยเห็นไหมมันจะมีเห็นไหม support อะไรบ้าง แล้วก็ดูเวอร์ชันตรงนี้ว่าเป็นเป็นล่าสุดไหมแค่นั้นเอง อันนี้คือหลักๆนะครับวิธีการดาวน์โหลด driver ส่วนวิธีการติดตั้งในผมก็คงไม่น่าจะต้องสอนนะ เพราะว่ามันจะได้เราจะได้ไฟล์ตัวนี้มาที่เหลือก็แค่กด next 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 ไป มันจะติดตั้งธรรมดา driver ของเราก็จะถูกถูกการอัปเดตไปเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับสำหรับการวิธีการอัปเดตอัปเดต driver ของ GeForce นะครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ใครติดปัญหาอะไรก็สอบถามกันได้นะครับสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ให้กดติดตามกันด้วยนะครับ เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้แนะนำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ